นะแม่หน่อยเกิด เกิดพร้อม YouTube เลยเพิ่นบอก
โอ
แม่หน่อย้วันที่ 10ยูทูบวันที่ 9อันนี้ก็เที่ยงคืนพอดี
ว่ามื้ออื่นเราสิหยุด
เปลี่ยนชุดนอนแล้วเหรอคะ โอ้ค่ะค่ะขอโทษค่ะ
เออเออ
แซวไม่ได้เลย
เออ เออ เขาเต้น เขาเต้นพุ่นพุ่นน่ะ
เออ
รู้จักจังหวะพร้อม
เอ้ยเก่งไร
โอ้ปานอลิสอลิสก็รู้จักจังหวะ
<laughs> อลิสมีฮอดท่าหนีบขา
พ่อนนท์อลิสทำท่าหนีบขาอ้าขาแล้วก็หนีบขา ตอนแรก
ตอนกอง
นี่เดีย นี่เดีย
ตอนกองบ่ได้แบบว่า
ตอนแรกเข้าใจว่าเราสิอ้าขาตอนดนตรีตึ้งแล้วหุบขาตอนดนตรีตึ้ง
เออ
แล้วเราหุบแบบเถือกจังหวะพ่อ
เออ ลูกมือวิ่งเนาะ
ตีกลองได้พ่อพ่อเพิ่น เมื่อวานนี้คุณพ่อก็ตีกลองได้น้องยูทูบ
ก็หัวสักดีแท้
วันนี้เป็นวันที่อบอุ่นนะครับ วันเกิด ทั้งแม่หน่อยทั้งยูทูบ
อุ๊ยคือปากแดงแท้
เอา ไปห้าปากแดดน้ำเนตตีจนแต่มาเรา
บาส FC เพิ่นมาเซอร์ไพรส์คัก
คำแรกว่ามาเพื่อติดว่ามา
อดใจไม่ไหวมาจากกรุงเทพเลย
มาทันตอนโชว์พอดี
พี่ดีพี่เอวะนี่อันนั้น
อ่ะไป
ปลอดภัยวะนี่ไปได้จ้ะ
เอาเค้กครับ
โอ้ แม่เสื้อ พุ่นล่ะ เฮ้ยขอโทษค่ะ
เตรียมตัวเดินทางแล้วเป็นอย่างอีก
พ่อจากการระบาดจ้า
นี่ล่ะ นั่งรถไปนี่ล่ะ มีส่งให้แท้
โอ้วันนี้ไป Happy Birthday กันสองคนเนาะบัดนี้เนาะ
บ่เดบ่เดดอกว่าจะไปฮอดกะแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
อีหลีแม่นความพอนุ่นว่าหั่นล่ะมันเรื่อง
เออก็ให้มีแน่ล่ะซั่น
แม่น
แจ้งแล้วเราก็แยกย้ายเพราะต่าง
ไปแล้ว
ไปไปลูกไป
คนต่างไปหาหมออีกคนหนึ่งก็ไปทางหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ไปทางหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มะรืนเราก็จะเจอกันอยู่แต่ว่า
อยู่รอดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
500 โลพุ่นละเพิ่น
ไป อยู่รอดปลอดภัย
เออ เออ
เดี๋ยวยอกันเลย
ครับยังครับยัง ครับเร็ว
หนูไปแล้วนะ
แงะแงะแงะ
หน้าเคยมวย
แงะ แงะแงะแงะ น้องง่วง แงะแงะบ๊ายบาย ครับเจอกันครับ เดินทางปลอดภัย
ไป
เดี๋ยวไปหาหมอพากันไปหาหมอก่อน
เดินทางปลอดภัย
หมอนัดพ่อเอกก็จะไปหาหมอตัวเอง
เออเอา ครับ
ขอบคุณพี่น้องทั้งกรุงเทพกรุงลาเด้อโอ้สุดยอดสุดยอด มาหน่อยเดียวก็เอา
มาหน่อยเดียวก็เอา
เออขอให้ได้มา
มาหอดประมาณ4 ทุ่มครึ่ง
เออ2 ทุ่ม6 ทุ่มได้กลับแล้ว
6 ทุ่มกลับแล้ว
<laughs> สุดยอดนะครับครับ โอ้ FC ศรีสะเกษกันมา FC ร้อยเอ็ดกันมา
อุ้ยมาเบิดได้ค่ะนี่
เออ ป้าป่ะไปนอนปะ เอาไหมลูก
คนไหนแบ่ง500
ไปที่รักจะไปชัยภูมิ ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เก็บแล้ว โอ้ย ตอนนี้ประดากำลังต้มไข่400หน่วย
ไม่เอาไปใส่เนี่ย
เอาไว้น้ำศูนย์อพยพสกลจาน
อ๋อ พออยู่เลาะบ้านเนาะ
แม่นเพราะถ้าไปไกลมันก็บ่มีเวลาเพราะหญิงต้องไปหาหมอตัวเองก็ไปหาหมอ
งวดนี้ได้ยินเสียงฮอดบ้านเลยติปดาว่า
แม่นจ้ะ
บึมบัมบึมบัมเลยติ
ตัวนี้แห้งก่อน
แต่ว่า อันตำรวจเพียวว่าได้ยินเสียงอันโดนบินดื้อดื้อดื้อดึนดื้อดื้อดื้อ
บ่แม่นอันนั้นสนุวาวค่ะสนุวาว
ติ โอ้ย
ดื้อดื้อดื้อดึงสนุวาว
บินโดนจังได๋ดังดื้อดื้อดื้อดึงพะนะ
ไม่ใช่โดนค่ะ ขอโทษอันนั้นเขาบ้านหนู ใจ
ไป
ถ้า
เฮ้ยกลับบ้านแท้ เอารถนี่ไปยังไป
พ่อเอกมาไทยแล้วเด้นี่
เออ
ไม่ได้ขึ้นปะ
ห้ามขึ้นรถซะ
อ้าว
อันมุดใต้ท้องรถได้อยู่ได้เนาะค่ะเนาะ
ไปไปไปมา
ไปไปไปมาซะ
เอายงสระน้ำไปไว้บ้านเขา
เนาะ แม่หน่อยได้ชุดว่ายน้ำเนาะมันเนี่ยเนาะ <laughs> ลูกหญิงแมนซั่น
เป็นตะเบิงคักหลาย
เออ
ประเด็นออกเบิร์ด
เอาไว้นะแม่
เราจะไปเกยตื้นด้วยกัน
ได้ปลาพยูนไง
ด้วยน้ำน้ำลูกน้ำ
ตกน้ำเด้อตกน้ำเด้อ ตอมแต้ม
บ่เห็นหมูจ้อยมือเนี่ย
เสียเพิ่นแล้ว
เออ
ผู้พัดผ่าไปไกลเสียไกลแล้ว
ไม่เป็นตะเบิงเหมือน
ไปเรียนย้อนย้อนย้อนอยู่ทั้งเม็ด
ง่ายดีเขาเจ้าใหญ่มู
ต้องบังคับเขาไปหาหมอได้ไหม
โอ้ขันว่าใหญ่ยังเกิดขึ้น
เมื่อวานเนี่ยสายไฟอีกคนแก
โอ้ยผมมาอยู่เดี๋ยวสายไฟนี่คนไหนร้านค้าย่างไร
เนี่ยเนี่ยมันอาจจะไปยอมนั่งร้าน ร้านค้าไม่ได้ขาย
มื้ออื่นทีมงานก็อยู่ไปพักแรมนะครับอยู่บุรีรัมย์ผมมีแวะเข้าบ้านจักหน่อยนะครับ ไปหาเพิ่น
เชื่อมองว่าพอไปหน่อยพักกันหมูเขามาทั่วทีบเพิ่นกั้นอันนั้นไว้ไปดึงของเพิ่นออก
ออกทางเขาของเขาทางออก
เขามาบ่เป็นบ่ถือข้างแหมขี่รถยูเทิร์นเลยแหม
มีแต่ทหารมื้อนี้ FC ล่ะบักหลายหนึ่งเป็นทหาร
ได้แล้ว
นี่อันนั้นแล้วก็มาถ่าย
ทหารคือไผ
ทหาร
คืออามาเดียวบ่
คืออยู่
เพื่อนอามาเดียวเนาะบ่เห็นเราบ่กด
อยู่สิแม่
โอ้ยไปถ่ายรูปผู้สาวแล้วก็มาโพสต์แท็กเขาบ่เนี่ย
อยู่สิแม่
เออ <laughs> ตัดหัวเกรียนน่ะ
ตลอดเลยแม่
เดินทางไกลครับ ฟ้ายังทำนี่กับปวดบีแข้ง
แต่มาโตอยู่ที่อยู่ที่
เป็นคนกรุงเทพ
มู่ไปดอก
เฮ้ยดีใจจะได้กลับบ้านซะนะเอ้ยอันที่โห้ยนี่มันเป็นอย่างเด้ มันเป็นเมื่อยเด้
ว่าแล้วสิไปขุดหลุมก่อนแป๊บนึง
เออ
ขุดหลุมมุดหลุม
หลุมรถไผ
ดีใจที่ได้เมื่อบ้าน
โอ้ไปขุดหลุมสิว ไปเฮาขอตัวท่านวะไปขอตัวทุกคนแล้วครับเดินทางครับ นะครับกันแล้วครับครับ ไปไม่น้อยพ่อเอกครับกลับแล้วครับเดี๋ยวเจอกันวันที่11นะครับ
มันอยู่บ่ทั่วดอก
ครับพ่อขอบคุณมากครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ